ว่ามีกบด้วยครับ โอ้พี่กำลังมาตามหาน้องฟ้าเนี่ยน้องสาวบอกไม่รู้จักเนี่ยทำไมต้องมาอยู่บนดอย
อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดาย
แน่ยังไม่ทันถามดีเลยรีบตอบลองชิมยำชิมยำอ้ำจุดเลย ยำอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยนะเอาเป็นนางเอกช่องประจำเอาประจำช่องนี้ไหม กราบสวัสดีทุกท่านที่ตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับวันนี้ผมมีนัดกับคุณครูบนดอยอ่ะคุณครูบอกว่าอยากกินซีฟู้ด อันแน่ทัวร์ก็จัดเต็มเลยสินะครับแต่ที่สำคัญเราจะมีทีมงานจากน้องเอกครับที่ไปร่วมทริปเมื่อครั้งที่ไป survey ครับที่อมก๋อยกับการที่จะต้องไปทำสนามให้กับน้องๆที่อยู่บนดอยนะครับผมก็เลยเตรียมข้าวของในตัวแม่ฮ่องสอนก่อนแล้วก็จะไปเจอกันที่อมก๋อยนั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังจะเดินทางไปวันนี้ครับ นี่แล้ววันนี้เราคือเราจะต้องไปซื้อขนมตามร้านนะครับอันนี้คือเสบียงของเรานะครับผมจะไปอยู่ที่นั่นประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับก็จะมี ครูอายครับเป็นสาวงามตามท้องเรื่องที่จะพาผมไปตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆในอมก๋อยครับรับรองว่าน้องอายจะเป็นนางเอกที่ดีของพวกเรานะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางเข้ามาเขตอมก๋อยครับเรามาเจอกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงโปนะครับซึ่งกำลังไปหาของป่ากันโอ้โห อันนี้คือจะเป็นของที่เขาหาได้นะครับก็นี่จะมีปลาเนาะ
อืม
อันนี้เรียกปลาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ปลา ปลาหยำปลา
เขาเรียกว่าอะไรปลาไม่รู้
ปลาข้าวปลาข้าว
ปลาขาว
อันนี้ปลาก้างเอาปลา
อ๋อนี่ปลาก้างใช่ปะเขาก็ฟังภาษาชัดมากเลย
อันนี้ปลาอันนี้อีปุ่มเออลูกออด
อันนี้ลูกลูกออส จีปุ่มนะเขาก็พูดไทยได้นี่
เออ
พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
พูดไทยได้
โอ้นี่อันนี้ไปช้อนในแม่น้ำหน่อยไหมครับเนี่ย
อืม
น้ำห้วย
นะหวยไม่ตรง
ห้วยทราย
อ๋อห้วยทรายอ๋อนะครับ
อันนี้โป๊ก
อ๋อมีอะไรกบอุ้ยมีกบด้วยเออว่ะ โอ้ยมีกบด้วยครับโอ้อันนี้แมงเนียวเนาะ
แมงเงี้ยว
อืม
แล้วอันนี้เรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาปลาบู
อ๋อเขาเรียกปลาบูจริงๆเออนะครับ แล้วก็จะมี มีหมดยังเนี่ยหมดแล้วมั้งกุ้งก็มีไหมกุ้งมีไหม
กุ้งไม่มี
เออกุ้งไม่มี
กบยังเป็นอันนี้เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
ปลาจานะพี่
อ๋ออันนี้คือตำน้ำพริกกิน
อืม
ตามพริกแกงก็ได้
ป้าทาทำพริกแกงก็ได้สุดยอดมากกับบรรยากาศที่เรามาเข้าเขตอมก๋อย อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ทุ่งจำเริญ
จันลือ
ทุ่งจำเริญ
ทุ่ง
อ๋อเหรอแล้วเดินมาไกลไหมครับเนี่ย
ไกลอยู่
อ่า
อ๋อไกลอยู่เนาะมาตัวที่บ้านนี่คือเป็นเป็นบ้านไม้ไผ่อ่าเป็นบ้านเป็นบ้านหลังคาจากหรือว่าเป็นบ้านแบบใหม่แล้ว
เป็นแบบใหม่
อ๋อแบบใหม่เนาะ
เป็นกระเบื้องเป็นนอนเป็นอันนี้ค่ะมุงเป็นปูนเป็น
อ๋อ ครับนึกว่าเป็นแบบแบบดั้งเดิมไงสนใจอยากจะไปเที่ยวเนาะ
อ๋อแบบนี้
มีเนาะ ก็ได้เห็นวิธีแบบนี้ก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับ อ่านะ ขอบคุณนะครับ ตับบื้อ
กับ
ตับบื้อเออตกลงกะเหรี่ยงโปใช่ไหมน้องยุทธอ๋อเป็นกะเหรี่ยงโปครับอืมนะครับ แล้วนี่คือเขาก็ไปหาตั้งแต่กี่โมงครับอย่างเงี้ย
โอ้จะเจ้าแล้ว
แต่เช้านะได้แค่เนี้ย
เออ
น้ำไม่แห้งเหรอ
น้ำมัน น้ำแห้ง
อ๋อน้ำแห้งเหรออ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาสู่เขตนาเกียแล้วนะครับ จุดตรงนี้เมื่อครั้งก่อนเนี่ยผมเห็นมันสวยมากเวลาผมลงมาจากเนินเขามันจะคล้ายๆกับภูเขาที่โดนตัดออกไปครึ่งลูกนะครับ แล้วมันก็จะเป็นลานโล่งๆตรงนี้ผมบอกเลยครับถ้าเกิดมากางเต็นท์หรือทำเป็นจุดแคมปิ้งหน้าทางจะสวยนะยุทธว่าไหม
ครับ
เนี่ยผมจะขับเออสวยจริงเนี่ย
สวยมากเลยพี่ บรรยากาศได้
แล้วทางก็เรียบมากเลยเหมือนเขามาเกี่ยไว้ครับอีกอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นจุดชมวิวก็ได้เราก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปจอดบริเวณโซนที่เป็นใกล้ๆกับบริเวณหน้าผาสูงนะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่มองเห็นหมู่บ้านได้เลยเห็นปะ หยุดลงก่อนดีกว่าปะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในช่วงเวลาเกือบหกโมงเย็นนะครับ ทุกคนเนี่ยลงจากภูเขามาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นลานที่แบบเรียบมากแล้วก็คล้ายๆเป็น ชะแง่หินเงื่อนขึ้นไปเนี่ยเหมือนว่าเรามองวิวได้เนี่ยงวดที่แล้วผม อยากจะแวะแต่ครั้งนี้เวลาไม่พอผมก็เลยรีบไปวันนี้ก็จะหกโมงอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าต้องขอแวะหน่อยครับเผื่อขากลับไม่ได้แวะโอ้ยยุสวยอ่ะ มันเป็นจุดชมวิวที่สวยมากเห็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางไปเห็นไหมแล้วก็นู่นคืออุ้ย <laughs> เกือบสะดุดเลยตรงนั้นคือเป็นหมู่บ้านที่เราต้องขับผ่านแล้วเราก็จะต้องไปแวะหานางเอกของเราบางคนนะครับที่เราเจอเมื่องวดที่แล้วอุ้ยสวยจริงอายุธ สวยมากนะครับเนี่ยลองดูดิอันนู้นก็นาขั้นบันไดนะเห็นป่ะ แล้วนาขั้นบันไดช่วงหน้านาจะสวยนะครับไล่ลงมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับนาขั้นบันไดเออสวยมาก ดูดิ วิวเวิร์อะไรได้หมดเลยเนี่ย คือถ้าเกิดขับมาตรงเนี้ยใครขับมาเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปทางนาเกียนะมันนิดเดียวนะครับเนี่ยลงขับมาตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเนี่ยจะแง่หินผมมองผมยังสวยเลยมันเป็นลานที่แบบ เรียบแล้วผมบอกเฮ้ยต้องแวะสักวันหนึ่งวันนี้ผมมีโอกาสแวะแล้วนะครับ นะในช่วงหกโมงเย็นแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบไปหาครูอายกันเพราะครูอายเป็นคนนัดผมว่าอยากกินอาหารทะเลพี่แน่จัดให้หน่อยน้องอายก็นานๆทีกลับเมืองผมก็ต้องจัดสิใช่ไหมน้องยศ เออป่ะแต่อายคิดถึงมาทุกคนนะ <laughs> พูดไม่กลัวตีนเลย <laughs> พูดเล่นครับอันนาอายก็คือน้องสาวครับนะเดี๋ยวผมเดินทางกันต่อนะครับเห็นวิวหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บเรื่องราวการเดินทางของผมต่อนะครับไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ทัวร์ครับดูนี่ สุดมากอ่ะดูเส้นทางดูตรงเนี้ย ขับมาแล้วมันสวยมากมันเป็นลานหินกว้างๆเนี่ยขับไปก็ อุ้ย มาเจอกันไปทุกคนเดินทางต่อ เราเดินทางมาถึงจุดที่เราเจอกับสาวงามตามท้องเรื่องครับน้องฟ้าที่จุดนี้แหละน้องยุทธ เนี่ยฝูงวัว
เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะให้น้องยุทธเป็นคนไล่วัวไปส่งบ้านน้องฟ้าแล้วก็แสดงความประสงค์ดีว่า ยินดีมาช่วยเลี้ยง <laughs> ดีไหม เนี่ยวันเราเจอตรงนี้ไงที่เนี่ยเนี่ยตรงนี้ยุทธเนี่ยจะถึงหมู่บ้านแล้ว แต่ว่าน้องฟ้าไม่มาเออนะครับผมนัดน้องฟ้าไว้ว่าจะไปเที่ยวบ้านอยู่นะครับพอดีผมให้ครูอายอ่ะน้องอายที่เป็นนางเอกของเราครับติดต่อครอบครัวน้องฟ้าไปแล้วครับว่าเราจะไปเที่ยวบ้านน้องอยู่เขาโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวรอวันอาทิตย์ รอวันหยุดนะครับเพราะช่วงนี้น้องน้องกลับมาบ้านกัน
อืมว่ะ
นะ
ไม่ใช่
ใช่ดิ
คนนั้น <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่น้องฟ้า <laughs> นี่แหละหมู่บ้านน้องฟ้าถามว่าอะไรเลยน้องฟ้าอยู่ไหม
เขาไม่รู้จักหรอกครับ
น้องฟ้า อันนี้อยู่บ้านเนี้ย หมดเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับน้องก่อน ขออนุญาตไปดูวิวเลยนะครับ
เออสวัสดีครับพี่
เอ้า
ครับ เอฟ ซี ครับพี่
เอฟ ซี
ครับ
อันนี้น้องสาว
ครับ
โอ้ยุทธ
อันนี้ผมมาตามจับวัวฮะ
ตามจากบัวพี่ขอดูหน่อยได้ป่ะ
ครับได้ครับ
โอ้บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ฝั่งนู้นพี่
พี่กำลังมาตามหาน้องฟ้าเนี่ยน้องสาวบอกไม่รู้จักเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จักครับ
เอ้า อ๋อนี่ใช่ป่ะที่คุณพ่อเมื่อกี้ได้จับวัวนี่คือจะจับไปไหนอะ
จับไปขายครับตัวนี้ครับ
อ๋อจับหนึ่งตัวนะ
ไอ้ที่เหลือของเก่าครับ
อ๋อที่เขา เอาพี่ขอดูหน่อยนะ ไปขวางทางน้องบอกว่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นเขากำลังที่จะไล่วัวผมนึกเป็นฝูงของน้องฟ้าครับดูดิมันขึ้นไปไกลมากเวลาเขาจับวัวต้องวิ่งตามขนาดนี้เลย เป็นวิธีของเขานะครับเนี่ยทุกคน สวัสดีครับขออนุญาตมาเที่ยวหน่อยนะครับคุณพ่อ เรียกคุณพ่อเลย <laughs> อันนี้พอดีแวะมาเที่ยวครับ นะครับ เดี๋ยวถามน้องจิตรภาที่บ้านนี่คือเป็นรุ่นเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่เนี่ย เป็นแบบนี้ไหมแบบเถียงนางี้ไหม นะค่ะนี่คือใช่ใช่ไหม พี่ชายรู้จักพี่ชายแล้วเดี๋ยวพี่จะไปตามหาพี่ชาย ที่บ้านนะ ได้นะพาเที่ยวหมู่บ้านได้เนาะ เออยุทธ น้องเขายิ้มให้เนี่ย พี่ชาย ให้น้องสาวเป็นนางเอกสักคลิปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ครับ <laughs> พี่ชายอนุญาตแล้ว
ครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนัทครับ
ชื่อน้องนัทน้องสาวชื่อจิรภา
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวถ้าพี่ไปบ้านคือบอกน้องนัทกับจิรภานี่คือไปได้เลยนะ
ครับไปได้ครับบ้านผมก็ตรงไปแล้วจะมีแยก ขึ้นเนินหน้า
ได้ได้ได้อันนี้เที่ย
ครับแยกขึ้นเนินแล้วผมไปฝั่งขวา
เออเดี๋ยวพี่ไปถามหาบ้านน้องนัทนะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะกลับขอบคุณนะครับจิรภากับน้องนัทนะน่ารักมากวิวสวยมากที่เถียงนาใครเนี่ยมาขอนอนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับไปนอนบ้านผมก็ได้ครับพี่
ไม่ไงยุทธน้องก็ชวนไปนอนบ้าน
บ้าน ว่างอยู่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไงเดี๋ยวพี่ทักหานะน้องนัทกับน้องจิรภานะ เอาละเว้ยทุกคนเถียงนาก็มี น้องๆที่รู้จักก็มีเป็นแฟนคลับบรรยากาศก็ดีนี่ถ้าปลูกข้าวนี่คือผมจะไปใช้ชีวิตที่อมก๋อยเลยข้างล่างก็ปลูกผักครับเป็นอุ้ยน้องน้ำสวยอะเป็นน้ำไหลเนี่ยทุกคน แล้วก็จะมีการปลูกผักด้วยเนี่ยมาอยู่ที่นี่คือไม่อดตายเลย เราเดินทางมาถึงบ้านนาเกลียนกันแล้วครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็เห็นแสงสว่างจากโรงเรียนพอดีเลยน่าจะมีการตั้งแคมป์แล้วก็มีน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับ ผมกับยุทธก็คิดว่าน่าจะไปทำอาหารกินกันเองต่างหากนะครับงานนี้คือผมมาดูงานเท่านั้นครับแต่ว่าก็จะมีขนมมาแจกน้องๆในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะครับส่วนการลงมือทำเนี่ยก็จะเป็นทีมงานของน้องเอกนะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงเรียนครับทักทายน้องอายแล้วก็น้องเอกนะครับแล้วก็เพื่อนๆน้องเอกนี่ก็คือค่อยว่ากันนะยุทธนะ วันนี้ยุทธมีหน้าที่หลักก็คือเป็นฝ่าย entertain นะเขาให้ยุทธมาเป็นมือกีตาร์แล้วก็ขับร้องเสียงเพลงให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมนะถือว่าเกียรติอันสูงสุดเลยนะ ถ้าไม่มียุทธนี่คือจะไม่มีสิ่งที่เร้าใจในค่ำคืนนี้เลย เพราะที่นี่จะเงียบมาก นะกับข้าวก็ต้องยุทธอีกแหละถ้าเกิดเขาไม่ทำยุทธก็ต้องทำแหละ
ทำทำได้สบายสบาย
น้องอาจจะน้องน้องอาจจะโกรธพี่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเพราะว่าพี่มาช้า เองมาเว้ย น้องเอกสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
ยุทธบอกว่าถ้าไม่มีพยาบาลสาวยุทธจะไม่มา
<laughs> ตอนนี้เมา
นี่ขนาดรถล้มขาเจ็บนะ
ตอนนี้เมาแล้วหลังด้วย
เสียงเปลี่ยนไว้เฮ้ยยุทธเสียงเอ้ยเอกเสียงเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวทักทายครูอายก่อนครูอายมากับทีมงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ด้านในครับผม
เดี๋ยวพี่ขออยู่แค่นี้นะครับแล้วพี่พี่พี่เกรงมากเลยเวลาพี่เจอพวก <laughs> สาวๆที่มาช่วยงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอาย
ค่ะ
มาครับเขาบอกว่าใจอยู่ที่เอกไงก็ต้องรีบมา ขอทายนะครับนะน้องอายนะอะไร
พกช้อนมาด้วย
กับข้าวมาแล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก็เราไปย่างข้างล่างอะไรก็ล่างเลย
อ่ะครับเดี๋ยวขออนุญาต ขดเสบียงก่อนนะ
ได้ครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราเอารถลงไปดีกว่าพี่
ได้ได้ครับได้ครับ มาดูแม่ครัววันนี้ครับเป็นคุณครูสาวสวยที่มาใช้ชีวิตอยู่บนดอยเราก็อยากจะถามว่าทำไมต้องมาอยู่บนดอย
อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดาย
แน่ยังไม่ทันถามดีเลยรีบตอบอายุธหมายความว่าไง ทำไมต้องอยากอยู่เดียวดายมันต้องมีอะไรอยู่ในใจนั่นของเขาทำไม ยุทธทำไมทำอย่างนี้น้องอายจ๊ะเขาจะด่าพี่ไหมอายุธไปหยิบของใครมาไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
เออ
เอาละค่ะ
น้องอายน้องอายทำไม่ด้วยตอบคำถามพี่ไม่ได้คือพี่ดูคนทำอาหารมาบ่อย
อ๋อ
แต่พี่ไม่อยากถามเลยนะทำไมถึงอยากมาอยู่ที่นี่อะทำไมที่แยะไม่ไม่ไม่อยากอยู่อยู่เชียงรายก็มีนะดอยเยอะแยะ ไม่กันดารพอ
ที่จริงเหมือนกับว่าสอบบรรจุได้ที่เชียงใหม่
อ่า
แล้วก็มาถูกต้องเข้ามา
หาที่ลงไม่ได้ก็คือที่นี่แหละ
อ๋อค่ะแล้ว
เออ
มันมีให้เลือกสี่ที่สี่ลำดับแล้วหนูได้ลำดับสุดท้ายหนูก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือกหนูก็เลยได้มาอยู่ที่นี่
เออ เป็นโชคดีของพี่ที่ที่เจออาย
แต่อ่าแต่ก็เป็นโชคดีเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็อิจฉาค่ะที่แบบได้ใช้ชีวิต
เออ
ไม่เหมือนครูทั่วไป
เออดีจ้ะ
ค่ะ
คนที่ดูพี่ก็เป็นครูนั้นเลยพี่จะพามาที่นี่แหละจ้ะมารู้จักความลำบากบนดอย
ได้
โดยเฉพาะคุณครูรุ่นแม่แม่พี่ทั้งนั้นเยอะมาก <laughs> สะดุ้งเป็นแถวแล้ว
<laughs>
นี่มาดูครูสาวบนนี้นะครับทำอาหารเวลาที่มีคนมามาที่นี่ครับมาร่วมกิจกรรมก็จะมี การทำอาหารแบบนี้บ่อยไหม
ก็ส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยพี่เขาทำอยู่แผนกอาหาร
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็ทำงานไปเราก็ใช้แรงงานฝ่ายอาหาร
อืมนะต้องการนางเอกสายนี้มานานแล้วยุทธส่วนใหญ่นางเอกพี่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอะ <laughs> รุ่นเกษียณแล้ว <laughs> อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่พี่ต้องการต้องการเจอตัว สายลุยด้วยน้องอาย
ค่ะ
ว่าสายลุยด้วยดีชอบเลยเออ
ใช่ใช่ ไปได้ทุกที่
อืมนี่แหละสิ่งที่เราตามหาอยู่ตกลงนี่จะทำเมนูอะไรเนี่ย
วันนี้จะยำหมูยอค่ะ
เออยำหมูยอนะครับ
ให้ยุทธกับให้พี่แน่กิน
เออให้ยุทธกินเถอะยุทธ
เนื่องจากเราไม่มี น้ำตาลปี๊บ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย
ยุทธไปหยิบของเขามาหมดเลยซื้อก็ไม่ซื้อมาของเราอยู่ในรถหมดเลยเนี่ย
นี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะย้ายครัวไปอยู่ที่กลางสนามฟุตบอลแล้วไงก็เลยแบบว่าขออนุญาตใช้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ค่อยอะไรคืนแล้วก็คืนนะ อ่ะดูเมนูเดียวพอที่เหลือเกรงใจน้องอายผลน้องอายเขิน ทำไมวันนี้เขินไม่เข้าใจวันนั้นไม่เห็นเขินเลยหรือว่ามีนุชอยู่ด้วย
ไม่เคยออกกล้อง
วันนั้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยวันนี้ทำกันเขินผิดปกติเนี่ย
ไม่เคยออกกล้องค่ะทุกทีสอนอยู่ในชั้นเรียน
เอออันนั้น อันนั้นน่าอายกว่านี้นะมีคนดูยะนี่มีพี่แค่พี่ดูคนเดียวก็ยุดแค่นั้นเอง
ไม่เคยชิม
เดี๋ยวผมจะขอชิมแค่เมนูเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องอายไปดูแลเพื่อนๆที่มาร่วมร่วมกิจกรรมดีกว่านะครับก็เกรงใจน้องอายเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมกับยุทธก็จะไปกางที่นอนกันแล้วเราก็จะไปเก็บบรรยากาศในค่ำคืนนี้น้องอายบอกมีจุดเช็คอินของ ที่โรงเรียนบ้านนาเกรียนนะครับ
โรงเรียน
นะผมคิดว่าน่าจะดีเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปกางเต็นท์นอนวันนั้นยุทธจะนอนตรงสนามฟุตบอล นะ
กางเต็นท์ตรงบนลานก็ได้ค่ะ
พี่พี่ต้องนอนบนหลังคารถจ้ะเอารถจอดข้างบนได้ไหมล่ะครับ
อ๋อยุดไงคะยุด
ยุดยุดเอ๊ยุดไปนอนบนนั้นไหมอ่ะ
ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอกนะ
แต่ไม่มีพี่นะ มีด้วยหรอ
ไม่ไม่ใช่ฤดูนี้ค่ะ
<laughs> มีทะเลหมอกด้วย
ไม่ก็ได้
ได้อยู่นะ ยุทธจะทิ้งพี่นอนคนเดียวพอเวลาสาวชวนยุทธจะเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆใคร
ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆรถพี่ฮันแน่ค่ะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆอายอายอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูพี่คิดมาก
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ยุทธเขายิ่งเป็นคนโสดอยู่ <laughs> แล้วเขาเลือกไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีใครเลือกเขา
ใช่
อย่างพี่พูดถูกไหมยุทธ
นะครับ
พี่พูดถูกไหม ยุทธเลือกไม่ได้
ก็ถูกครับ
แต่อายเลือกได้
ใช่ครับ
ไม่มีให้เลือก
เมื่อไรกลับบ้านเนี่ยพี่รออายกลับบ้านอยู่พี่จะไปเที่ยวเวียงแก่นเนี่ย
โอ้โหจริงเหรอคะไปเที่ยว
จริงไง
ฝั่งลาว
เฮ้ยอายข้ามได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะถ้าหนูก็ไปก็ครึ่งหนึ่งแล้วพี่แน่
จริงจริงอะ หรอพี่เพิ่งไปโดดน้ำข้ามข้ามโขงมาไม่นานนี่เอง
เอาเหรอคะ
พอดีพวกดึงกลับมาบอกว่าถ้าเกิดข้ามไปนี่จะเดี๋ยวจะเดือดร้อนไงช่วงนี้
ครับลองชิมครับลองชิม
อ้าวชิมค่ะ
อ่า ชิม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 
ใส่ผงนัวไม่ใช่
อาจารย์เอ้ยไม่ได้ใส่ผงนัวไม่พี่ทำกับข้าวที่พี่ไม่ใส่ไง
ยุดอย่าเอาสิ่งที่ไม่
พี่เอ๋
แค่นี้เขาทำอร่อยแล้วอย่าเอาสิ่งที่อร่อยกว่านี้มาให้น้องเขา
ใส่ปลาร้านิดนึงไหมอะพี่แน่
ได้หมดจ้ะ เอาเลยจ้ะ
อลิสาลูกหาปลาร้าให้ครูหน่อย
นะ
เป็นไงพี่มีหลังนะ
อีกแล้วนะ
ไหนอะ
นี่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ของใครเขาเนี่ย
แวบๆแบบเมื่อกี้
เออนั่นแหละของ
ได้ได้
ของหนูก็มีแต่ว่าอยู่ขวดไหนไม่รู้
ยืมเขาก่อน
เป็นไรพี่
อืมได้เลย
เกรงใจทำไมคนเยอะแยะ
น้องอายเขาน่ารักมากครับเขาไม่ใส่ผงอร่อยเลยเขาจะใส่เน้นแบบ
เพราะว่าในปลาร้าก็มีผงอร่อยอยู่เต็มเลย
ไม่งั้นจะอร่อยไปกว่านี้ถ้าเกิดใส่ไปอีก ยุดดูเป็นตัวอย่างไว้ในคุณครูที่ดีของพวกเรา เดี๋ยวจะขอชิมนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้น้องอายทำส่วนหนึ่งเพราะว่าจะมีกุ้ง ที่เดี๋ยวเตรียมยำแล้วก็จะมีปลาหมึกเพราะมันต้องลวกมันต้องใช้เวลานะครับแล้วตอนนี้ก็คือ ดึกแล้วนี่ว่า
จุดแล้ว
ไม่กล้าพูดสโลแกนเลยคนอยู่เยอะทำไงวะนายยุทธทะลึ่งไม่ได้เนี่ยคุณคุณอยู่ต่อหน้าคุณครูหลายคนไม่ว่า
ครับ
อะไรนะ
น่ากินน่ากินพี่ยังไม่ได้พูดเลยวันนี้
อ๋อ
สโลแกนของช่อง
นี่
เออ
เรา
ไงพูดยำหมูยอหนูนี่
เออน้องน้องอนุญาตแล้วครับทุกคน ยุทธพูดแทนทีที่พี่ไม่กล้าพูดวันนี้
พี่ไม่กล้าพูดครับเดี๋ยวผมพูดให้
นี่เรียบร้อย
อ่าโชว์หน่อยน่ากินน่ากินครับ
ครับ
แค่นี้พออย่าทะลึ่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นอนดี ขอบคุณครับชิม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 ยุทธมาชิมมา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  ขออนุญาตชิมก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะไปกางที่นอนแล้วครับอยู่นานไม่ได้ครับนะ มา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 คนละคำเอ่อบีบีขอใช้ช้อนนะอันนี้พี่ไม่นั่น
เอาไว้
น้องอายไม่ชิมเลยอ่ะน้องอายนี่ทำเสร็จแล้วเอามาให้เรากินเลยนะครับเนี่ย
ปอดผงชูรสค่ะ
เออเอาเลยฮะชอบอยู่ นี่
ไม่ได้ชิม
อือหือ
เป็นไงครับ
อร่อยมากผมและนางยุทธตอนนี้แยกตัวออกมาตั้งแคมป์กันนะครับบริเวณโซนที่เป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับซึ่งเราจะทำอาหารกินกันเพิ่มเติมในเมนูที่ผมบอกเลยครับว่ามันน่าจะไม่ยากนะยุทธนะ วันนี้เราจะทำปิ้งย่างหมูกระทะแล้วก็จะมีเนื้อโคขุนย่างซึ่งผมได้ถอย ไอตัว กระทะวิเศษครับสามารถแคมปิ้งได้เลยสำหรับทีมงานเมียดายังมาอยู่ และมายุทธ อันนี้จะเป็นตัวที่เก็บเก็บถ่านนะซึ่งจะใช้ถ่านจุดไปตรงนี้นะครับเวลาเป็นขี้เถ้าก็จะอยู่ในนี้หมดเลยจะไม่ออกไปไหนนะครับเห็นไหมทุกคน อุ้ยสองชั้นเลย นะครับการทำความสะอาดก็จะง่ายแล้วก็ไม่สกปรกเลอะเทอะด้วย นี่มันจะมีตัวตัวจับนะครับแล้วก็จะมีนี่อีกอุ้ย หมดเลยพื้นไม่เท่ากันแล้วก็จะมีตัวเนี้ย เป็นไอเนี้ย ไอที่ทำความร้อนเนาะ เชฟรอนไม่ติดกระทะแล้วก็จะมีตะแกรงที่สำหรับทำย่างบาร์บีคิวด้วย แต่มันจะมีอุปไอที่เป็นไม้ย่างเป็นที่ไม้คีบต่างหากนะครับจุดไฟก็ใช้หัวจุดแบบธรรมดาเลย เดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่ออกมาก่อน เออน่าจะเป็นไอตัว หมูเนื้อโคขุนนะครับ นี่เดี๋ยว น้องเอกกับน้อง แอมก็จะมาด้วย เอ้ยน้องอายใช่ไหมไม่ได้น้องแอมไหนวะ รู้จะกินอะไรปลาหมึกก็มีหอยก็มีกุ้งก็มีกุ้งย่างได้ยุทธ เอาเอาย่างกุ้งกินกุ้งกินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้ครับ
เอ้า แล้วซื้อมาทำไมอ่ะ
ซื้อไหมพี่กินให้ให้
เอาไม่ใช่ให้อายกินเนาะเอ้ยยุทธนี่ไม่ธรรมดา เราเนื้อโคขุนกับหมูกระทะก็พอมั้ง
ครับ
กุ้งย่างได้อยู่แต่ผมก็ยังไม่อยากกิน กินหมูกระทะไหมอะ
ยังไม่อยากกินครับ
ฮะ
ยังไม่อยากกิน
เอาปิ้งย่างโคขุนก่อนนะเดี๋ยวอาจจะทำยำมาให้เพิ่มเติม
ครับ
นะครับนี่ นะ น้องยุทธกำลังจะย่าง เนื้อโคขุนครับกินกันสองคนชิวนะยุทธเนาะ
ครับ
อากาศเย็นมากอ่ะ
อากาศดีมากครับพี่
เออ พอเลย มีเราสองคนแล้วนะแสงสว่างมีทั้งคืนยุทธก็เดี๋ยวจะเอาเต็นท์เนี่ย โยกไว้ตรงนี้นะครับใต้นี้เพราะว่ากลัวกลางคืนน้ำค้างมันจะลงไง แล้วกลางคืนเรานอนตรงนี้ไงใครจะได้รู้ว่าว่ามีรถได้ไง <laughs> เพราะว่ามันมืดมันก็มืดตึ๊บเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่เออเราไม่ใช้ตะ กระทะอันนั้นจะเอาไปย่างหมูย่างใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราไม่ใช้เราใช้นี่เลยนี่โอ้ยดูฟังเสียง แม่ ย่างเผื่อน้องอายด้วยก็ดีนะ <laughs> เฮ้ย ใครซ่อมบ้านตอนนี้ว่าสองสามทุ่มเนี่ย ไม่รู้อร่อยแต่ถ้าอร่อยก็น่าซื้อมาเยอะๆนะ
ครับ
ไว้แคมปิ้งท่าทางจะดีอันนี้ถุงเท่าไหร่ไม่รู้
เก้าสิบแล้วหมดเลย
เก้าสิบได้กี่ไม้ลองดูนะครับ
สิบไม้ครับ
แสดงว่าไม้ก็ตกไม้กับสิบบาทถ้าเกิดเอาไปขายก็คือไม้ละสิบบาทก็ได้กำไรสิบบาทต่อถุงนะ
ครับ
เฮ้ยสิบเอ็ดเอาไม้หรือเปล่าลองดูก่อน
สิบไม้วันนี้
เออ นะ กำไรสิบบาท
สิบไม้
<laughs> ถ้าขาย จะจะดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแค่นั้นแหละแต่พี่ว่าน่าจะอร่อยนะเป็นเนื้อของคุณนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอสุกครับทุกคน นางเอกของเราครับทุกคนเอาอะไรมาส่งจ้ะน้องอาย
เอายำค่ะเมื่อกี้มีแต่หมูยออันนี้มีทะเล
จ้ะ
มีกุ้งกับหมึกมาเพิ่ม
อื ม
แล้วก็ลดความเผ็ดลงนิดนึง
อือหือน่ากินขึ้นกว่าเดิมอ่ะแต่พี่กำลังย่างเนื้อโคขุนกินเนื้อได้ไหมครับอายอายนั่งก่อนก็ได้
น่ากินไหมเหรอ
นี่ ได้จ้ะนั่งก่อนก็ได้จ้ะมีไลน์โทรตามตัวด้วยในบอกว่าโสดไง
ฮะ
<laughs> ได้ยินไลน์กันได้กับเมื่อกี้
อ้าวงานโรงเรียนหรือเปล่า
<laughs> เอาละทุกคนไม่เชื่อไม่เชื่อนางเอกเลยนะนางเอกสาวดอยเป็นอย่างนี้ทุกคนเราไม่รู้ กินด้วยกันไหมครับหมูหมูหมูโคขุนเอ้ยเนื้อโคขุน
ค่ะ หมูโคคุณคือเป็นหมูหรือเป็นโค
เป็นโคจ้ะ
นี่นี่
ระหว่างโคขุนกับโคถึกจะกินอะไรจ๊ะ
อ๋ออันนี้คือเตาใหม่เหรอคะ
ใช่นี่คือเปิดเปิดเปิดซิงดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
เตา
ให้นางเอกกินก่อนเลยเนี่ยเพิ่งจะเอามาเดี๋ยวเพิ่งจะแกะกล่องมันเนี่ย
อ๋อ
อะ อายจ้ะชิมเป็นเกียรติให้กับช่องหน่อยจ้ะพี่ขัดนางเอกเก่งๆสวยๆอย่างนี้มานานแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ สวยถึกและบึกบึน
นี่แหละที่ตามหาอยู่
เอาละคะ
<laughs> เฮ้ยเรามาอยู่ตรงนี้ไกลแล้วไม่ไม่กลัวตีแล้ว
บุกน้ำลุยไฟอะไรเงี้ยนะลุยไฟนี่ไหม้แน่นอน
เออได้ เออ
ไม่ยุด
ลองเข้าไปอยู่ในกระทะกระทะหน่อยสิจ้ะดูที่มันจะไหม้ไม่ไหม้น่ะ
อายุลองก่อน เดี๋ยวพี่ตาม
ซ้อมซ้อมตกนรกเลย
เออต้องโอ้โหจะพูดอย่างนี้ คนดูรู้ว่าเป็นเรื่องจริงอยู่
อะไรฮะ
ซ้อมตกนรกไง
ก็นั่นไง <laughs> หมายถึงผมอะ
เออ
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
อะไร ถ้าอร่อยก็อยู่ด้วยกันนานๆจ้ะ <laughs> แล้วตกลงพี่เอกไปไหนอะ
ค่ะ พี่เอกนั่งคุยกับน้องๆ
เออพี่เกรงใจน้องๆมากเลยเอาไว้เดี๋ยวไว้รู้กิจกรรมแล้วก็สนิทกันมากกว่านี้พี่ค่อยไปเข้ากลุ่มนะ
ได้ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้มีแค่ไอคนเดียวพี่ก็พอใจแล้ว
อืม
เอกไม่ต้องมาก็ได้เอกดูไว้นะ
เอกดูไปนะ
<laughs> ไม่ไม่เอกมากับเมียเอ้ยเอกเอกมากับครอบครัวก็จ้ะพูดผิดจ้ะเมื่องวดที่แล้วคือ ทะเลทะเลทลายไปเยอะใช่ไหมเออ ลองชิมหน่อยชิมหน่อย หอมมาก อืม เอาแล้วไง
ทำร้ายข้าวของที่ไหนละ
อ่ะ เดี๋ยวเอาไปฝากเขาบ้างก็ได้ยุทธ
ครับ
ไม่เป็นไรเขาเขาอิ่มกันบ้างนั่งโม้กัน
เดี๋ยวเรา ไม่ห่วงเพื่อน
ไม่ใช่หนูให้เขากินยำแล้ว
อืม
หนูทำกับข้าวทั้งวันเพิ่งได้นั่งนั่งเลยเนี่ย
อืมถ้าเกิดเราเป็นนางเอกช่องพี่จะไม่ต้องทำอะไรจ้ะจะนั่งเฉยๆ
ช่องพี่จะเจ๊งหรือเปล่า
<laughs> พี่ก็ไม่รู้จ้ะแต่แต่ว่าน้องน้องอายไปดูคอมเมนต์ได้จ้ะโดนด่าเละเทะเลยจ้ะ หมายถึงพี่นะน้องอายไม่โดนจ้ะเพราะว่าน้องอายสวยและเก่งอะไรนะเก่งและถึกอะไรนะ
สวยถึกและบึกบึน
แต่ว่าถ้าสโลแกนเอาเอาเอาเราพูดไม่ได้นี่เอาตัวอะไรในตัวอะไรกินได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเลยไหนอายพี่ดูหน่อยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เก็บพรุ่งนี้ไปเก็บ
แมงอีนูน
เฮ้ยกินได้เนาะตายโดนมือคุณครู ฟ้าจะพาคนจะด่าไม่รู้ <laughs> ไปโดนมือคุณครูสาวครับนี่อู้ตัวใหญ่มากอายทำไมข้างบนนี้มันตัวใหญ่อะ
เนี่ย
ช่วงนี้มีเยอะไหม
ไม่เอาหนาเพราะว่าฝนเพิ่ง ตกเสร็จแล้วใหม่น่าจะกำลังเยอะ
เออ ยุดย่างให้คุณครูเลยคุณครูจะใส่เตาย่างเลย
มันกินนะหนอนไม่กินเนาะ
เออปล่อยมันเถอะผมใจบุญครับ
ไม่พี่ชายยุดกิน
พี่ผมใจบุญครับเอาไม้เสีย <laughs> นี่ก็เนื้อนี่ก็เนื้อ
ไม่เสียครับบาท ปล่อยไปนะปล่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปนะครับก็ขอบคุณน้องอายมากเลยที่มาเป็นนางเอกให้พี่ หวังว่าน้องอายจะทำให้คนดูพี่ตาตึงใจไปอีกนานนะ เพราะคุณครูดู
ขอขอให้ช่องพี่ยังดำเนินต่อไปได้
เออ ไม่อายใส่เดียวกับคนดูจากคนดูพี่อะคุณครูประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคุณครูหมด
อืม
เออนั่นแหละ <laughs> จริงไม่จริงไม่รู้ครับผมไปก่อนเลยลองชิมยำชิมยำ อ้ำหยุดเลย ยำอร่อยไหม
อะไรไหมอะไรไหม
อะไร
อร่อยนะเอาเป็นนางเอกช่องประจำเอาประจำช่องนี้ไหม
มันจะดีนะครับ
<laughs> มันจะดีนะครับ
พรุ่งนี้ไปเขียนใบ
แล้วอ๋อ
ใบใบใบลาพักร้อนพอจ้ะ <laughs> เขาปิดเทอมแล้วพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
นะครับเอออายจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับ
อ่า
เออไว้ไว้วันหน้าพรุ่งนี้ก็ได้จะเป็นนางเอกพี่ต่อนะพี่ยังไม่เจอนางเอกอีกคนหนึ่งเลยจ้ะน้องฟ้า เอ้ามาแล้วเหรอ
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
แสดงว่าเป็นตัวผู้แน่นอนเลยนี่มันแอบไปอยู่ใกล้ๆแก้มคุณครูอาย
เพราะว่ามาตอมหัวหนูอยู่
ละเออนะยุทธขอบคุณมากเลยนะครับ เออที่อุตส่าห์รถล้มแล้วยังมา คือยุทธกระซิบบอกกับผมว่าถ้าเกิดอายไม่ชวนนี่ไม่มาหรอกอายชวนถึงมาไง
ใช่
เออนะไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อคุยกับครูสาวก่อนครูสาวน่ารักมากทำให้ผมอดใจไม่ไหวแล้วผมปิดกล้องแล้วทุกคนไปนะครับพรุ่งนี้เจอกัน อันนี้ขายทุกวันไหมเนี่ย ทุกวันนะครับก็จะเอาเสื้อผ้ามาขายตรงบริเวณโซนที่เป็นหน้าร้าน แล้วหน้าร้านก็คือจะเป็นประมาณว่าเอาไม้ไผ่คือมาต่อติดกับตัวเสาเสาบ้านใช่ไหมครับ นี่ครับดูครับทุกคน ราคาตัวเท่าไหร่เนี่ยคือไปเอามาจากไหนอะไปเอามาจากในเมืองอมก๋อยมันที่ไหน
พี่ส่งมาให้ค่ะ
อ๋อพี่ส่งมาให้ก็มาขายหน้าร้านอันนี้บ้านตัวเองไหมเนี่ยหรือว่าเช่า
เช่าเขาค่ะ
อ๋อก็คือเป็นบ้านที่เช่าอยู่หน้าหน้าบริเวณโซนที่เป็นชุมชนแล้วก็หน้าโรงเรียนอะไรเนี่ยนะครับก็มีเสื้อผ้าเต็มเลย อันนี้คือเวลาเก็บของก็คือเก็บในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีทุกอย่างเลย